สวัสดีครับทุกคน ช่องนายณุสายบุกนะครับ ผมจะพามาดูปุ๋ยที่ผมหมัก ไว้นะครับ อันนี้คือ อี เอ็ม สูตรพิเศษของผมครับ ใช้พ่นหน้ายางแทนที่จะ เอาอะไรนะเขาเอาปูนแดง ปูนแดงทาหน้ายาง กับยาทาหน้ายาง แต่ผมจะใช้ อี เอ็ม ผสม หลายตัวครับ ผสมปุ๋ยด้วย ผสม กากน้ำตาลด้วย ใส่ อี เอ็ม ด้วย แล้วก็เชื้อรา ดีเข้าไปด้วย หมัก เดี๋ยวมาดูในถังกันนะครับ ไม่ถึงสิบห้าวันดี โอ้ย ขยะเต็มเลย อื้อหือ หอมครับ อันนี้ราดีนะครับ ราขาวที่ว่าอยู่ตามใบไผ่ มา น่าจะมากับ เชื้อราที่ผมซื้อเป็นผง ไตโคโดมานะครับ จะมาหมัก แล้วก็ให้ลูกน้องผ่าน้ำหนึ่งต่อยี่สิบ พ่นใส่หน้ายางนะครับ อันนี้คือสูตรพ่นหน้าพ่นหน้ายาง พวกราดำ รา สีชมพู ที่อยู่ตามหน้ายางนะครับ รา ราพวกนี้เมื่อลงมีดกรีด จะติดมีดไปแล้วก็ ไปเป็นแถวไปทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าฉีดพ่นตัวนี้ไว้ก็ รักษาไปด้วย แต่นี้ผมก็จะเอาไปหมักปุ๋ยนะครับ จะใช้หมักปุ๋ยได้ด้วย เพราะมันมี อี เอ็ม แล้วก็เชื้อราดีในตัวผมก็ว่าจะลองเอาไปหมัก กับปุ๋ยขี้วัว แบบเอาขี้วัวใส่แล้วก็เอาน้ำ ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ ใส่ตัวนี้ไปสักสามช้อน ทีนี้ก็มาดู เจ้าปวกนะครับ ผมเพิ่งเติมอาหารไป เมื่ออาทิตย์ก่อน อืม อันนี้คือแผงราเก่านะครับ ก่อนผมเติมอาหาร ผมเอาไปใช้ประมาณหกลิตร ไปฉีดพ่นต้นยาง แล้วก็เติมใส่ หอมครับ หอมสาโท ส่วนอันนี้สูตรใหม่ผมนะครับ เพิ่งจะได้ประมาณสิบวันเองมั้ง ผมเปิดให้ดู โอ้ มันเป็นไอ้น้ำด้านบนนะ เห็นไหมครับไอ้ไอ้ข้างล่าง ข้างล่าง นี่ไม่ดู นะครับ ไตโคโดมา เขียวปัดเลยครับ แต่ไว้ก่อน นี่สูตร ฉีดพ่นทับปุ๋ยคอก แล้วก็ฉีดพ่นต้นยางรักษา ยางตายหนึ่งนะครับ สูตรพิเศษ หลายบาทครับทางนี้ ทางนี้ลงทุนหลายบาท แล้วก็ไหนอีกล่ะ อัน ฮอร์โมนไข่นะครับผมทำไว้นานแล้วไม่ได้ใช้ ฮอร์โมนไข่นี่คือ ฉีดตามต้นลดโคน ไม้ผลจะดีมากครับ อันนี้ แคลเซียม นี่แคลเซียมครับผมใส่ถังไว้จะไปพ่น แคลเซียมแล้วก็อะไรนะ แมกนีเซียม โพแทสเซียมสามอย่างครับ ว่าจะใช้สักทีละไม่ได้ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมทำเมื่อ เจ็ดวันที่แล้วนะครับ แป๊บเดียวแดงครับเห็นไหม เริ่มแดงอันนี้ชุดเก่า น้ำจะแดงขุ่นแบบนี้มันจะ เป็นเชื้อที่ดีนะครับถ้าแดงใสๆเชื้อไม่ดีผมจะ ใช้หมดแล้วก็เอา หัวเชื้อแดงขุ่นมาทำ อันนี้เพิ่งทำไปนะครับเนี่ยขึ้นในนี้เต็มแล้ว อันนี้ขึ้นแบบนี้ดีนะครับ ผมใส่ ไอ้นี่เพิ่มไปด้วยใส่ อะไรนะน้ำปลาร้าเพิ่มครับมันจะ ดีมาก ขวดนี้น่าจะไม่ค่อย work ผมต้องลืมใส่เลยสักอย่างแน่เลยนะครับ ลืมให้อาหารเยอะเกิน เดี๋ยวค่อยเอาไปผ่าใหม่ครับ ไม่ยาก โอเคครับนั่นกองขี้วัว กองขี้วัวนะผมเอามาทำปุ๋ย ไปแลกกับ อะไรนะ ที่ผมเปิดให้ดูถังสองร้อยลิตรเมื่อกี้ครับ ไปทำไว้เขาฉีดพ่น ฉีดพ่นคอกงัวพ่นอาหารพ่น มูลวัว พ่นสองสามครั้งแรกยังไม่เห็นผลแล้วครับ พอได้สักเดือน จะเห็นผล แมลงวันไม่มี <coughs> ยุงก็ไม่กวนวัว ขี้ออกมาก็ไม่ต้อง ทำอะไรมาก มีสาร อาหารที่ว่าเป็น พวกที่ว่าบำรุงมาอย่างแล้วครับ ยิ่งถ้าเป็นวัวนมยิ่งดีนะครับ ผมจะไปทำไว้ให้เขาก่อนให้เขาใช้ก่อนสัก สิบห้าวันแล้วผมค่อยไปเอาขี้วัวเขาเพราะว่า เมื่อมันกินตัวนี้ผสมกับอาหารเข้าไปแล้ว หรือว่าอยู่ในคอกที่มีตัวนี้อยู่แล้วมันก็ ขี้ออกมามันก็ ผมไม่ต้องมากลัวลาอะไรมากมายครับ ลาร้ายครับ ใครสนใจก็ทักในแชทนะครับ อันนี้คลัง อาวุธผม กากน้ำตาล โอเคครับ ขออนุญาตทำงานก่อน มาเช้าๆจะมาพ่นมะนาว มะนาวเป็นโรคครับผมใช้ สูตรรักษาโรคเร่งด่วน หมดซะแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูจากเป็นโรคนะครับ อันนี้ครับ เป็นโรคหนักมาก ใบนี่มองไม่เห็นความเขียวนะครับ ผมฉีด สองรอบได้ครับเริ่มแล้ว ใบเริ่มที่ที่เขียวๆเริ่ม นี่ครับที่ดำๆเริ่มไม่มีแล้ว ร่องรอยเก่า ดอกออกเยอะแล้วครับ โอเคครับ